สวัสดีค่ะ ทัดดาวซุปเปอร์สโตร์ค่ะ ตอนนี้ทัดดาว ยี่สิบ ของเราขยายพื้นที่แล้วนะคะ และส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็คือขายส่งชั้นวางสินค้าค่ะ เดี๋ยวมาพาชมเบื้องต้นก่อนเลยนะคะ ก็คือตอนนี้เรายังจัดการพื้นที่ไม่เสร็จดีค่ะลูกค้า แต่อีกไม่นานจะพร้อมเปิดใช้บริการแล้วค่ะ ทางด้านซ้ายมือนี่ที่ของเยอะๆหน่อยก็คือของสำหรับไปจัดแฟรนไชส์ต่างจังหวัดนะคะ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือเราย้ายโซนสินค้าลิขสิทธิ์แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์นะคะ มาไว้ด้านหน้าด้วย ยังไงแอดมินฝากคุณลูกค้าด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดต้องการชั้นวางสินค้าราคาถูก สามารถติดต่อมาได้ในอีเพจเลยนะคะ ชื่อเพจทัดดาวซูเปอร์เซฟค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ